สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราอีกแล้วนะครับกับรายการ
รัชกับดุ๊กทัวร์ซีรีส์
ทัวร์ซีรีส์นะครับตอนนี้ก็ยัง
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
ครับ
เที่ยงสิบ เพราะว่าตอนนี้แฟนคลับถามเวลาเยอะมากเลย
แล้วก็อยู่ที่ท่าเรือศรีรายา
มีญาติอยู่
เหรอ
<laughs> เดี๋ยวจะไปเยี่ยมญาติแหละ
อ่ะก่อนเจอญาติถ้างั้นเราคุยกันเรื่องแฟรนไชส์ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เป็นชายช่วยชาติของบริษัทนีโอไลฟ์กับสยามธุรกิจนี่เลยค่ะ
อืม ครับ
หน้าจอเลยก็โทรกันกิ้งกลางเข้ามาได้เลยใช่ค่ะ
อ่า ติดต่อกันเข้ามานะครับถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะไปพบญาติหน่อย
ถามได้ค่ะ ค่ะ
ใครล่ะ
นายอำเภอ
นายอำเภอไหนเนี่ยเหรอ
สุริยัน
อ้าวรู้จักด้วย อ่ะอุ้ยสวัสดีครับแหมมาเลยมาเลยเอาเป็นญาติก็คุยกัน
อ่ะโอเควันนี้
ครับ
ท่านนายอำเภอจะส่งเราไป
ไปไหนครับ
ไหนคะ
นี่มีทัวร์สี่เกาะนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งนำไปโดยบริษัทโอปอทราเวลครับ
อ๋
อืม
ไปนำเที่ยวพื้นที่ทะเลตรัง
อ
ครับ
ค่ะ
ทะเลกระบี่ครับ
อ่า
มีอะไรบ้างคะเกาะอะไรบ้างที่จะส่งไปเนี่ย
เกาะอะไรบ้าง
เกาะเชือกเกาะม้านะครับ
เกาะเชือก
ครับ
เกาะมุกเกาะไงครับ
เกาะมุก
โอ
โอ้โหสี่เกาะ
้
เห็นบอกเตรียมสปีดโบ๊ทเลย
ครับ
จากโอปอทราเวลเนี่ยนะ
โอปอทราเวล
อ๋อ
อยากจะเห็นเจ้าของจังเลยอ่ะมีอยู่ตรงนี้ไหมคะ
ครับ วันนี้เจ้าของก็มากับเราด้วย
มีอยู่ตรงนี้ มาด้วยเหรอครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ผมชื่อธีรศักดิ์แสวงชอบครับเป็นผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวของเกาะลันตา
ครับ
อ๋อ
อ๋อก็เป็น เรื่องของเรือเนี่ยนะ
ครับ
มีเรืออะไรบ้างครับ
ของผมทำเกี่ยวกับเรือสปีดโบ๊ทนำเที่ยว
สปีดโบ๊ท
ค่ะ
นะฮะมีเกาะรอกเกาะเชือกแล้วก็เกาะพีพีนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคครับถ้างั้นนะเดี๋ยว
ครับ
งั้น
ช่วงนี้ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะอวยพรกับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจก่อนครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
ในโอกาสที่หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับในนามของพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ก็ขออวยพรให้มีกิจการที่รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าตลอดไปนะครับก็หนังสือสยามธุรกิจก็เป็นไม่ใช่เพียงเรื่องธุรกิจเท่านั้นนะฮะก็จะมีทั้งเรื่องการเมืองสังคมท่องเที่ยวบันเทิงนะครับที่จะเป็นประโยชน์นะครับเพิ่มพูนความรู้ความบันเทิงให้กับผู้อ่านทุกท่านนะครับ
เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้น คือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศ สาขาสร้างงานสร้างอาชีพ และรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย สาม ปีซ้อน วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา ก้าวสู่ สิบห้า ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
เขาใหญ่สราญรมย์รีสอร์ทพร้อมต้อนรับทุกท่าน ด้วยห้องพักหลากหลายสไตล์ หลากหลายรูปแบบ เขาใหญ่สราญรมย์รีสอร์ทเปิดบริการแล้ว สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม เก้า แปด ศูนย์ สี่ สอง
ครับคุณวุฒิวันนี้จะพาไปไหนบ้าง
ครับผม อ่าวันนี้ก็จะเป็นทริป one day tour สี่เกาะนะครับผม
ครับ
ค่ะ
อ่าจากที่เราจอดอยู่ที่นี่คือท่าเรือศรีราชานะครับ
ครับ
อ่า
ผมจากที่นี่ไปทริปสี่เกาะใช้เวลาเดินทางโดยประมาณ สี่สิบห้า นาที
สี่สิบห้านาที
อืม อืม
อ่าเดี๋ยวช่วงเช้านี้โปรแกรมคร่าวๆที่ได้คุยกันไว้ เดี๋ยวเราจะตรงไปที่เกาะมุกเพื่อไปดูถ้ำมรกตกันก่อน
ค่ะ
ครับ
อ่า
นะครับผมเกาะมุกคือชื่อของเกาะ
อ๋อ
และก็ถ้ำอ่ามรกตนี่ก็คือเป็นชื่อของถ้ำนะครับผม
ถ้ำ
อ๋อโอเคเข้าใจละ
ไปกันเลยครับจุดแรกเลย
ลูกพี่ไปกันเลยค่ะโบราณสถานวัดวาอารามสวยงามจับใจวัฒนธรรมของคนชาติไทย
ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าถ้ำมรกต
ค่ะ ใช่
อ่าวิธี
เลย
ครับผม
การที่จะเที่ยวอ่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยมา
ครับผม
ยังไง
อ่าเดี๋ยวเรา
เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัย
เราจะก่อนอื่นเลยเราจะให้ใส่เสื้อชูชีพนะ
อ๋
ครับผม
ครับผมใส่เสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัย
อ
แล้วก็เดี๋ยวคนที่ไม่ถนัดที่จะว่ายน้ำอ่าเพราะว่าเส้นทางที่เราเราจะไปเราต้องใช้อ่าระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเมตรที่ต้องอ่าจะต้องว่ายน้ำเข้าไป
น้ำใจงดงามแผ่นดินแห่งเมืองสยามผู้คนก้าวนำสยามเมืองยิ้มยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกัน
ครับผมตอนนี้ก็เข้ามาละ
ใช
ครับผม
่
นะผ่านถ้ำมา
และนี่ นี่เรียกว่าถ้ำมรกตใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม เส้นทางก็ค่อนข้างทุลักทุเลนิดหนึ่งวันนี้
อ่า
บอกว่านักท่องเที่ยวมากันเยอะเลย
นักท่องเที่ยวเยอะ
ครับผม
นะโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวุฒิมากนะ
โอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ
อ่ะแล้ว
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ท้ายรายการวันนี้แจกอะไรดี
วันนี้แจกเทเซนเต้สองรางวัลค่ะ
ครับผม ครับผมถามง่ายมากเลย
คำถามว่า
ถ้ำที่เราลอดมาเมื่อกี้
ค่ะ
เขาเรียกว่าถ้ำอะไรกอไก่ครับ
กอไก่ค่ะถ้ำมุด
ขอไข่ครับ
อ่าถ้ำมรกต
มันต้องมุดมานะ
ครับผม
ใช่
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทโอปอทราเวลด้วยแล้ว
โอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็คุณวุฒิอีกทีนึงนะครับขอบคุณ
ครับ ครับผม
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ะ
รับชมกันใหม่นะครับกับรายการรัชกับดุ๊ก ทัวร์ซีรี่ย์วันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับครับผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
สวัสดีค่ะ บริษัทนีโอไลท์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ
สยามธุรกิจชาแนลค่ะ
เขาใหญ่สลานลมรีสอร์ท
นิตยสารสยามแม็กซิมัม